วัสดีค่ะ มาช่องสตังกันอีกแล้ว วันนี้น้องสตังจะพามาทำพวงกุญแจ ดี ไอ วาย ค่ะ นี่น้องสตังทำไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือของคุณพ่อค่ะ คุณพ่อสั่งสีชมพูกับสีน้ำเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิฟสีเขียวอ่อน แล้วก็ชมพู แล้วก็ม่วง อันนี้น้องสตังทำหมดเลยค่ะทำเองสวยมากเลย อย่ารอช้าเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะน้องสตังก็จะเปิดลิ้นชักแล้วก็เลือกนะคะ ว่าน้องสตังจะเอาอันไหน น้องสตังจะเอาลายแมวค่ะ แล้วก็มาดูกิฟกันนะคะว่าน้องสตังจะเอาอันไหน อันนี้น้องสตังก็จะเลือกเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะน้องสตังก็จะมาเลือกครีมสีฟ้าอ่อน แล้วก็สีชมพูนะคะ นี่ แล้วก็มาเลือกลิซินกันค่ะ ลิซินของน้องสตังนะคะ ก็จะเลือกเป็นรองเท้าแตะลายสตรอเบอรี่ค่ะ นี่ แล้วก็หมีภูนะคะ หมีอะไรก็ไม่รู้ตัวสีชมพู อันนี้น้องสตังก็จะเลือกอันนี้นะคะ แล้วก็หมีตัวสีเขียวค่ะ นี่ แล้วก็กบตัวน้อย นี่ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ก็หยิบอันนี้ด้วยนะคะ เป็นที่บีบค่ะ เวลาบีบมันก็จะได้สวยๆนะคะ เปิดเลย นี่โอ้ตอนน้องสตังทำใหม่ๆนะคะ น้องสตังก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าน้องสตังได้ทำครั้งแรก น้องสตังก็จะบีบไปเลยค่ะ บีบบีบ ฮึด โอ้ สวยมาก นี่น้องสตังก็จะบีบให้ทั่วๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าบีบ ถ้าเกิดว่าบีบไม่ทั่วๆก็จะมีสีนี้ติดอยู่นะคะ บีบเลย บอกเลยว่าอันนี้สนุกมากเลยค่ะน้องสตังทำไปหลายอันมากเลยพวงกุญแจ นี่ ทำกันต่อเลยค่ะ อันนี้ต้องใช้แรงกดนะคะ เพราะว่าอันนี้สีชมพูใช้เยอะมาก ฮึด อึดยา นี่ พอค่ะ จากนั้นเราก็จะมาตกแต่งลิซินกันนะคะ ลิซินของน้องสตังน้องสตังจะเอาเป็นหมีตัวนี้นะคะนี่แปะลงไปเลย แล้วก็รองเท้าแตะนะคะ สีสีชมพูเหมือนกัน นี่ก็จะเอาจะเอาที่ตกแต่งนะคะ หยิบลงไปแล้วก็โรยโรยเลย นี่ต้องโรยโรยเบาๆนะคะ อาจจะมีหล่นบ้าง นี่ สวยไหมคะ บอกเลยว่าน่ารักมาก นี่โห อันนี้ก็จะได้ประมาณนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาหยิบ เชือกกันค่ะน้องสตังขอเรียกเชือกนะคะน้องสตังไม่รู้ว่ามันเรียกยังไง อันนี้วิธีจับก็ไถมันลงมาก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆจับค่ะ แล้วก็ค่อยๆสอดเชือกเข้าไปนะคะ แต่มันจะสอดยากนิดนึงนะคะ เพราะว่า เพราะว่ามันมันติดครีมค่ะ นี่แล้วเราก็จะทำการติดแบบนี้นะคะ ติดเลย ปั๊บนี่ก็เสร็จแล้วค่ะ นี่น้องสตางค์ก็จะเอามาวางไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อขายค่ะ น้องสตางค์ก็จะเอาพวงกุญแจกับกิฟนะคะ ไปขายทั้งหมดเลยค่ะ อันนี้ชิ้นละห้าบาทหมดเลยค่ะ นี่น้องสตางค์ก็จะตั้งเป็นร้านแบบนี้เลยนะคะ นี่น้องสตางค์จะเอาไปขายให้เพื่อนที่โรงเรียนค่ะ รับรองว่ามันต้องสวยแน่นอน เพราะว่าน้องสตางค์ดูฝีมือของตัวเองแล้วสุดยอดมากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้น้องสตางค์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ เดี๋ยวสตางค์จะมาทำให้ใหม่ค่ะ บ๊ายบาย